มุมเดียวกันกับรูปที่เสี่ยวหมาฮวาส่งมาเลย
นี่อย่ามาแย่งที่กันสิ
พวกเราอยู่ในเมืองเดียวกันแน่
สวยแต่ว่าก็ไม่สวยเท่าตัวเธอ
กู้สวิน หรือว่าเขาคือเดือนมหาลัยคือว่าพวกเราแอดวีแชทกันไหมฉันหาคลิปเชิดสิงโตมาด้วยฉันส่งให้นะ
หวาน
ไม่ต้องหรอก แค่มาซ้อมตามเวลาก็พอแล้ว
ให้อึดอัดจะตายอยู่แล้วได้หาเหตุผลไปดีกว่า <gasps> ฉัน แย่แล้วไม่ทันแล้วหอฉันจะปิดแล้วคือว่าขอโทษนะฉันไปก่อนนะฉันต้องถูกคุณนาด่าตายแน่ครั้งหน้าฉันจะเลี้ยงข้าวนายนะ
คนคนนี้คงไม่ได้เป็นโรคหลายบุคลิกหรอกนะ
เอ้า แล้วอีกคนน่ะ
หนีกลับไปแล้ว
หนี นายเนี่ยนะฉันว่าจะรับสมัครคนมาทำงานแผนกเราซะหน่อยอ่ะ
เธอเหรอ
เออดิ
ไม่ไหวหรอก
โอ้ยเธอดูไฟตรงนั้นสิสวยมากเลยนะ
อุ๊ยตายเธอดูเสียงสวยมากเลยเนอะโอ้โหพระจันทร์ยิ้มสวยมากเลยหายไปเร็ว
เดินไปดูตรงนั้นกันดีกว่า นี่เขาบอกว่าตรงนั้นมีของกินอร่อยด้วยนะ
โอ้ยพระจันทร์
สวยจังเลย
นี่
ยิ้ม
สวยมากจริงๆเธอดูดิพระจันทร์ยิ้มอ่ะ
โอ้ยพระจันทร์ยิ้ม
เลย
พระจันทร์ยิ้มพระจันทร์ยิ้ม
เหมือนหน้าคนจริงๆเลยอ่ะ
ถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
ดูสิ
เชิดสิงโตบ่อยๆ
ถ่ายเร็ว
พระจันทร์กำลังยิ้ม
นะ
ฉันถ่ายไม่ติดเลย
แฉ่งเลย ถ่ายรูปไว้เร็ว
งานนี้ต้องถ่าย
อ่ะ
ถ่ายรูปกัน
คลิปไปลง TikTok สิพี่
ดูถ่ายวิดีโอด้วยนะอย่าลืมอย่าลืม
ตั้งกล้องดีๆอ่ะ
ดูสิ
สวยจัง
ยิ้มเหมือนหน้าคนเลยอ่ะ
ถึงไม่สวย
หยอกหยอก
เออแบบนั้นแหละ
ที่รักยืนตรงนี้เลยนะเออบังพระจันทร์ให้มิดเลย
<laughs>
แค่หน้าเธอก็ใหญ่กว่าพระจันทร์แล้ว
มีพระจันทร์ยิ้มด้วยล่ะ
เอาเดี๋ยวสินายจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวฉันมา
โหพระจันทร์ยิ้มสวยจังเลยเนาะ
วิ่งไปดูเร็วพระจันทร์ยิ้มพระจันทร์ยิ้ม
เห็นไหมเห็นไหม
พระจันทร์ยิ้มน่าร้องพระจันทร์ยิ้มพระจันทร์ยิ้ม
นั่นน่ะมองดูข้างบนนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ เอ้ยเธอถ่ายได้ไหมอ่ะ
สวยมากเลย
ฉันถ่ายไม่ติดเลยอ่ะ
จ้าสวยมากเลย
นี่มุมนี้ดีกว่ามุมนี้สวยกว่า
นั่นสินั่นสิ รีบถ่ายเร็วรีบถ่าย
ตรงนี้มันมีแสงจ้าเกินไป
สวยจัง
ปะ
มันสะท้อน
ร้องคาราโอเกะกัน
สวยมาก
เด็กครั้งแรกของเราเลยนะ
สวยจังเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวก็จะเห็นแต่
ต้องถ่ายแบบนี้
สวยจริงจังนะจ๊ะ
เห็นไหมเหมือนรอยยิ้มเลยเห็นป่ะเห็นป่ะ
ลดแสงลงหน่อยสิมันแสงมันจ้าเกิน
นานๆก็จะได้ออกมาเห็นพระจันทร์เนี่ย
สวยนะ หายดีหายดี
มุมเดียวกันกับรูปที่เสี่ยวหมาฮวาส่งมาเลย
นี่อย่ามาแย่งที่กันสิ
พวกเราอยู่ในเมืองเดียวกันแน่
ฉันมาก่อนนะ
อะ
เธออยู่เมืองเจียงเฉิงเหรอ
ไปหาที่ยืนของตัวเองนู่น ฉันยืนอยู่ตรงนี้สักพักแล้ว
อืม
บังพระจันทร์หมดเดี๋ยวไม่เห็น
จ้ะ เนี่ยสวย สวยแต่ว่าก็ไม่สวยเท่าตัวเธอ
กู้สวิน หรือว่าเขาคือเดือนมหาลัย
หวานไหม หวานกว่าชาไข่มุกที่กินไหมอะ อืมจริงเหรอ
นายรู้ได้ยังไง
น่ารักจริงๆเลย ขอจุ๊บตัวเองได้ไหมอะ
ฮะ คงไม่ใช่เขาจริงๆหรอกมั้ง
ถึงพระจันทร์จะสวยขนาดไหน ยังไงก็ไม่สวยเท่าเธอ จริงๆนี่พูดจริงๆจากใจ
เอ่อ
พระจันทร์เมืองเจียงเฉิงมันขึ้น hot search น่ะ
ฮ่า ตกใจหมด